จัดไปแม่
ไปสิครับ
จัดไปแม่ ลงไปเลยแม่
แล้วเหรออย่างเงี้ย
บ่อน้ำกลุ่มร้อยครับตรงนี้โอ้ไม่มีอะไร ไอ้เหี้ยผมผิดทางพี่ไปนิ่งเลยผมแม่งสะบัดเมื่อกี้ พี่หนุ่มเครื่องจมตรงนี้แหละตอนนู้น ตอนแรกๆสมัยขี่นั่นมาเนี่ย ขี่ V11 มาใช่ไหมตอนนั้นนะ เอ้ยตะวันคว่ำ จมไปตรงนี้แล้วก็ เครื่องแม่งก็เปิดไม่ติด เฮ้ย ลื่นกิ่งไม้
ได้กลับมาได้ เนี่ยตรงเหรอ
ตรงครับ
หาย
ลื่น เชื่อ อุ้ยเชื่อ นี่ตะกี้ยางทางเรียบมาจบไปแล้ว ดีนะเป็นยางพวกนี้ ยางทางเรียบเอาไม่อยู่พี่อย่างนี้
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่มันเอียง มันเอียง มาเด้มาเด้ มันเอียง อย่างนี้นั่งลำบาก ถ้ายืนอะพอได้อยู่พี่ ใช่ยืนได้เห็นไหม นั่งมันทรงตัวไม่ได้
ไป
ไอ้เซ่ เกี่ยวก็แค่คว่ำ ตาย ไปสิครับโอ้โหวิวสวยมากครับ พาโนรามาว้าว
จริงๆวันนี้อากาศนี่โอ้โหปอดเปิดสะอาดเลยวันนี้
เปิด
ที่ดิน ฮะเนี่ยควันรถหายออกจากปอดหมดแล้วเนี่ย
ครับ เหลือแต่ขี้ดินเข้าแทนพี่ระวังร่องน้ำ
ที่ดินเข้าไปแทน
ไป ว้าวรอด <laughs> ลงไว้แบบเกือบจมเลย โอ้โห สุดยอด ไม่ได้โอ้ ชุบ ออกเลยครับ ว้าว แล้วครับผาตับแตกนะครับ แตก โอ้โห โอ้โหเหนียวครับมันเหนียวหญ้ามันเหนียว หญ้ามันเหนียวครับไปครับ หญ้ามันเหนียวครับเอาไม่อยู่ครับเอา SL ไม่อยู่นะครับหญ้าเหนียวครับ มันกระชากขาดหมดนะครับ ไปครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยรอดรอด <laughs> ลื่นลื่น
นี่มันได้แต่ไหนมา แม่
มุดไปเลยครับ มุดไปเลยครับพี่ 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 โอ้โหอยากเป็นเอว
ได้ยังไง
พี่ยุทธไปได้ครับ ผมแม่งติด มึงจะไปยังไง พี่ยุทธบอกมึงจะไปยังไง เข็นนี่ครับ
ถ้าไม่ลึกไปนะ
เข็นนี่ครับ เอ้ย
มันหนักตรงไหนเนี่ย
เออ
ดูเนี่ยเฮียดู
โอ้วิ่งด้วย แรงดีวะ โอ้โห สุดยอดเลยพี่ยุทธ แรงโคตรดี โอ้
ไง SL
มันหนักตรงไหนพี่โจ้ พี่ยุทธเข็นวิ่งเลยผาตับแตกอ่ะ
เออ
ไม่ได้ขี่นะเพราะมันขี่ไม่ได้อยู่แล้ว
หนักตรงไหนเนี่ย
เออ
หนักตรงไหน ดูเนี่ย
ดูดิ
เออ
ฟรีฟรี ยืนดูทางก่อน ระยะทางอีกประมาณ1 กิโลเมตร
ขึ้นเลยเหรอ เข็นเนี่ยเหรอ
เห็นขึ้นมันก็ รู้สึกว่ามันจะทรมานเนาะ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทดสอบ SL เหรอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ วันนั้นเรานัดกัน โอ้โห เราดูพี่จะไปทางไหน
เป็นไงพี่
เราก็รอดูว่าพี่ก็จะไปทางไหน เราก็ไม่บอกทางลูกพี่ใหญ่นะ ไม่ทำไร พี่ยุทธบอกมึงไม่บอกกูว่า มันมาทางนี้ได้ แค่เข็นก็เหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวเข็นไปเก็บคอนเทนต์กันดีกว่า เข็นไปเก็บคอนเทนต์กันดีกว่า ขี่ขึ้นมาเลย ทางนู้นง่ายกว่านะอย่ามาทางนี้เด้อ อย่ามาทางนี้มายากกว่าลื่น ไม่ต้องรีบพิยุทธ ฮะ มันทำไม่ได้ตะวัน ลื่น มาแล้วกันแล้ว มันหนักตรงไหนวะ ยึดแบกนะ เนี่ย แบกขึ้นนะ
ไม่หนักไม่หนัก ขำนี่ขำนี่ก็เหนื่อยแล้ว
สุดยอด
เป็นไงพี่ เป็นไงครับ
โอ้โห ได้อยู่ครับสิวๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่
โอ้ยเฮียมีคลื่นเลยตรงเนี้ย
เออใช่
อัพลง story
เอออยู่ที่เนินตับแตกนะครับ
อันนี้เนินตับแตกเหรอ
ใช่ นี่แหละเนี่ยนี่อะไรเขาเรียกเนินตับแตก นี่ เอาแล้วครับ ดูสภาพแต่ละคน ดูพิยุทธอุตส่าห์มาจากบ้านเดือดตี 5ครับเพื่อจะมาตกระกำลำบากอยู่ในป่ากับพวกผม เราออกมาจากกรุงเทพ นัดเมื่อวานมาตอนเช้าเลยครับ โอ้สุดยอด
ได้อยู่ได้อยู่
สบายพี่ กำลังเหลือ
หลุดนี่ก็หลุดใช่ไหม
ๆใช่พี่ ทีนี้ไม่มีเข็นแล้ว
เนินนี่แหละพี่ทดสอบ
หมดนี้ก็ไม่ต้องเข็นแล้วจะไปขี่ให้ เครื่องหมายเลข39เหลือตอนนี้เหลือ03แล้วนะ9หมาย
เก้าหาย
ไม่ได้ สนุกดี มา
ตะวันมันเลยเอาเครื่องมันขึ้นมาไม่ได้
ไป ขอถ่ายพี่
มันลื่นด้วยนี่สิ ถ้ามันไม่ลื่นก็ไม่เท่าไหร่นะ
ใช่พี่มันลื่น ซอกหินนะพี่ป้าบ
ดูดิ เห็นเบา
เครื่องมันเบาแรงมันดี พี่ดูลายพี่จะไปทางไหนพี่คิดว่าพี่จะไปทางไหน
ๆไม่รู้เหมือนกัน
ลายนี้ โอ้โห ไอตัวกันรอยมันทำมาดีว่ะ
เนี่ยฝั่งนี้ก็ขึ้นได้
ฮะ ขึ้นได้เหมือนกันครับ
นี่เหรอเฮียมันจะลื่นไหมเนี่ย
ต้องส่งพี่ต้องส่งได้แต่ต้องส่ง เดี๋ยว
ตัวผมนี่แหละ
พี่ไปพี่แป๊บนึง เฮ้ยแค่นี้เดี๋ยวผมขี่ขึ้นให้ดู
เนี่ย เดี๋ยวก็ไลฟ์สดเลย
ไลฟ์สดเออใช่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 
แต่มีขึ้นมีขึ้น
ได้เดี๋ยวผมไลฟ์สดก่อน
เออ พี่ออยนอนรออยู่นอนรอชมอยู่
เหนื่อยก่อน
พี่หมดแล้วพลังใบ
นั่งกินน้ำก่อนไม่ต้องรีบ
น้ำพี่จะหมดแล้ว
ยึดเอาน้ำผมไปยึด
มีอยู่เฮีย
เอามีเหรอมีเหรอ
ใช่
เริ่มนะครับ เริ่มการถ่ายทอดสดครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนครับชาว EUC
ทดสอบ SL นะครับ
นี่คลิปนี้เรามาทดสอบเปตเตอร์แลนด์ครับ
ผู้พันบอกคาใจ
SL ครับ นี่
พี่ยุทธเลยจัดให้
พิยุทธเป็นคนเอามาทดสอบให้นะครับ
สุดจริงครับ
ผ่านครับผ่าน
เข็นเบามาก
เข็นเบาแล้วก็ กันน้ำได้จริงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เนินตับเตะนะครับ
หัวทิ่มน้ำแล้ว
จมน้ำไปหนึ่งรอบครับไม่เป็นไรครับ
หัวเครื่อง
สบายครับ
สบายครับ เครื่องยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เป็นไงอ่ะ ดูสิ ชิวๆพวกขี่
สิวสิว
SS เป็นไง
เหนื่อยสิ
เหนื่อยดิเห็นไหมเนี่ย
เหนื่อยอ่ะไม่มีแรงดัน
SS เครื่องเล็กนะแต่หนักครับ แต่ SL เครื่องใหญ่ไม่หนัก
เห็นลื่นปื๊ด
ดู
confirm
พิยุทธ confirm แล้วนะครับ
ครับ confirm ครับได้ทุกสถานการณ์
ตะวันนะครับตะวัน
ได้ทุกสถานการณ์จริงๆครับ
ไม่ได้
ยางเกาะดีมากยางเกาะดีมากนี่ขนาดยางใหม่นะพี่นะนี่ขนาดยางใหม่นะ
พี่อ้อย
กับ
ก็ดูดิที่ทางก็ดูมีแต่ตะไคร่น้ำ
เอาเลย
ถนนเส้นทางลื่นมากฝนตก จะมาได้สบายเลยครับ
ดูบรรยากาศข้างล่างครับ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนได้แล้วครับ บนเขานะครับ ก็พากันขี่ขึ้นมาเนี่ยแหละขี่มาอย่างนี้แหละ
โม้
เมื่อกี้ลุงกับป้าก็ยังตกใจอ๋อมันขึ้นได้เหรอนั่นดับแตกล้อเดียว
ไม่ครับ
ครับขึ้นได้ครับสบายครับนี่ดูบอกขึ้นกันอย่างนี้นะ
ฤาษี เป็นฤาษีป่ะ
เป็นสี พอ
ถ้ากลิ้งลงไปนู่นก็หล่นไปนู่น
ใช่ครับขึ้นไปเลยครับนู่นนู่น เขาอยู่นู่นครับตีนเขาอยู่นู่น
ตีนเขาเลย
นี่เขามีทางขึ้นตรงนี้ออกตรงนี้
เหมือนเดิมตะวันมันจบนี่แหละผมเคยไปแล้ว
ใช่ไหม
โอ้ยุงลาย ต่อเลยครับไปแล้ว
พี่ก็ยังไม่ในหายเหนื่อยเลย
ใครไม่หายเหนื่อยตะวันนะ
พี่
มันขึ้นมาโอ้พิยุทธสบาย
ไปสิ
นี่ผมจะเลี้ยงน้ำไว้ให้ถึงสุดทางสมมติว่าเรามาคนเดียวไงเรามีอย่างเงี้ยเราต้อง
อ๋อใช่ค่อยๆขี่
รู้